สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะสามแยกหนองหิ้งแล้วนะคะ FC นะคะก็ถือว่าไม่ไกลนะคะสำหรับคุณหลงบ้านเราเนาะดีเดย์นะคะก็ อุ้ยรถเยอะจังอ่านะคะที่สวยจังเลยนะคะ
ทางไหน
เลี้ยวขวา ถึงสามแยกตรงนี้ต้องเลี้ยวขวานะคะอ่าติดไฟแดงพอดีเลยแล้วนี่ๆจอดมาลูกพ่อพ่อจะจอดแล้วไฟแดงนะตอนนี้ไฟแดงนะ FC เลี้ยวขวา เราจะเลี้ยวขวานะคะ เพื่อเข้าสู่นะคะหนองอ่าเซกานะคะอำเภอเซกานะคะ จากหนองหิ้งกับเซกานะคะ จะห่างกันอยู่ที่นะคะ อ่า เกือบสามสิบห้ากิโลได้นะคะ เนี่ยใช่ใช่ไปนี่ลูกไปนี่เนี่ยอ่านะคะเราจะเลี้ยวขวากันเลยนะคะ เอ้าไฟแดงตรงนี้นะคะ ก็ถ้าตรงไปนะคะ FC ก็จะเป็นบึงกาฬนะคะจังหวัดบึงกาฬนะคะ แล้วก็ด้านหลังเราก็จะเป็นพังโคนนะคะ นี่นะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ไฟลูกไฟไฟ ครับว่า
ใคร
ใช่ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะคะ
หัวอะไรอ่ะ
ฮะ
หัวอะไร
ไม่รู้หรอกเปิดเอ็มร้อยหรือเปล่า อ่าเขียวแล้ว ไปกันเลย เขียวแล้วนะคะ
อีวาอีวา
วันนี้เราจะไปพักนะคะ FC จ้า เราไม่นอนค้างที่อ่าอำเภอบึงโขงหลงนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงนะคะ
หรือกา
เซกาแล้วนะคะ FC นะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาเจอสิ่งหนึ่งนะคะ ที่แบบน่ารักมากเลยค่ะนะคะ
ต้องต้องย้อนกลับ
ย้อนกลับนะคะนุกตาอย่าติงอย่าติงอ่ะนะคะรถเอียงที่ประหักตะแพงเนี่ยนี่เดียวมึงรถเด้ออันนี้เป็นหน้าวัดนะคะวัดไตรภูมิเนาะนะคะของอำเภอเซกานะคะเซกาบ้านเฮาเด้อนะคะ
เราไม่เจอสิ่งนี้
มองมากเลย
เบิ่งก่อนนะ
เบิ่งก่อนมีมอไซค์อืมนะคะเดี๋ยวจะให้ FC ได้ชมนะคะ อะไรลูกมันเป็นถาดได้ด่ะ เออไม่ได้เบิ่งถาดได้
เดี๋ยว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 พ่อพาไปดู
เดี๋ยวรถมาลูกอ่าตอนนี้ก็รอข้ามนะ FC นะคะอืมไปดูดูก่อนดูก่อน อ่าไปเลย นี่นะคะ FC อุ้ยจะหักเท่อีหยังอันนี้เขาจะซาเล้งนิดหน่อยบ่
แม่น
อ่าอะไรลูกนะคะละคันเท่าไหร่ไม่รู้
มันเป็นจักรยานเก่าแต่เขาเจ้ามาเอ็ด
อ่า เป็นแบบว่า เอาแล้วผู้ผู้ปั้นอยู่ไปทางยังไงหน่อยดิที่หาคันยังไงดูคันละจักบาทเนี่ยค่ะคุณค่ะ
ไม่เหรอ
อ่า
ค้าเราขายไม่เป็น
คันจักบาทคันนี้
พันละพันเดียวครับ
คันละพันเดียว ตั้งแต่เล็กถึงใหญ่เลยวะคะ
ไม่ครับ ได้แค่นี้ครับ
ขออนุญาตถ่ายด้วยค่ะเด้ออ๋อ
อันนี้พันสองครับ
นี่ อ๋อพันสองอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนมหลุด
ลมลมหล่นลง
นู่นอืมไงเดี๋ยว
ฮะ
ก็เขาจะทำคลิปก่อนเนาะ
แม่น
ค่ะ ก็เดี๋ยว
ทำคลิปซื่อ
เขาจะทำคลิปท่านเดี๋ยวไปอัปเดตค่ะนะคะว้าวนะคะน่ารักเลยค่ะนะคะที่เซกาแล้วนะคะ FC นะคะ ก็มีให้ชมแบบนี้นะคะ
ๆจะไปหาลูก
แปลกตาดีค่ะนะคะตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปพันสองค่ะแล้วคะพ่อ
ก็จะ คือว่า
ได้ครับ
ตั้งแต่นี้ขึ้นไปพันสอง
พันสองแล้วก็มีพันห้า
โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะคะ
อันนี้คือ renovate
นะ
งาน renovate
อ่า renovate เนาะพักเนาะ
ครับนะชอบที่มันเป็นซาเล้ง
อ่าใช่ไหม
ไม่ล้มเลยครับ ขี่ไม่มีล้ม
อ่ะ <laughs> เชื่อค่ะ
ปั่นสบายสบาย
ค่ะ แบบพ่อแม่ลูกตัวนั้นได้เลยเนี่ย
อ่านะครับ
เอ อประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ
แมนอันนี้คือแบบแบบรูปแบบใหม่เพิ่งเคยเห็น
เอ้า ขายดีวะคะ
ก็พอได้ครับ
อ๋อ
เดือนมาครั้งหนึ่ง
อืม
อ๋อ นะคะ
อ่ะ
ก็นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ไปเราไปต่อค่ะ FC ตอนนี้เราถึงเซกาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงนะคะ ตัวเมืองนะคะอำเภอเซกานะคะ FC นะนะคะ ก็ อืม ตอนนี้ก็เจริญนะคะ เดี๋ยวเอาอะไรดูเนี่ยอืมเดี๋ยวพาไปซื้อลูกเดี๋ยวพาไปซื้อ ออกใส่เดี๋ยววะ
โอเคครับ
ตอนนี้นะคะ อุ้ย อะไรดีเนี่ย
เรามาเจอปลา
เรามาเจอปลาอะไรปลาทองนะคะอุ้ยนะคะนี่ก็คือทางออกนะคะ ทางออกอำเภอเซกานะคะ
บางห้องห้องห้อง
ต้นไม้พันไม้เนาะนะคะสวยมากเลยค่ะนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเขาทำอะไรกันเลยนะคะ
เนาะไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้านะ
ป้า
รถไฟฟ้า
เนี่ยรถไฟฟ้าของแท้นะคะรถเข็นฉุกเฉินเลยหรือเปล่า
ฟ้า
เราดูกันเลยนะคะ ก็ทางออกไปเมืองบึงโขงหลงแล้วนะคะ FC ตอนนี้นะคะ ก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะรถเข็นเนาะ
ใจ
น้องตาอย่าติง
เพิ่นเอาสายไฟแรงสูงขึ้น
อ๋อนะคะ เราต้องอ่าชะลอ
ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้พื้นที่เรา
ค่ะ
ที่เรา
พื้นพื้นที่เรานะคะ
ที่ที่เรา
อืมอ่าขอบคุณค่ะ
รถดีด้วย
โอ้โหนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แถวบ้านเรานี้รีสอร์ทเยอะมากนะคะตอนนี้ก็ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดเลยนะคะ
อันนี้คือพื้นที่เราปกครองเอง
ค่ะ เดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงนะ
บอกว่าตามแนวเสาไฟอนาคตเขาจะทำแบบนี้เลย
อนาคตประมาณนี้ค่ะนะคะ อันนี้ อันนี้คือ
เป็นส่วนรัฐ
เออเข้าใจแล้ว อันนี้คือทางเข้าบึงโขงหลงเรานะคะ FC นะคะทางเข้าหาดคำสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็ จะขยายเป็นสองเลน เป็นสี่เลนเนาะนะคะ
ก่อนเราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเจริญและเขาจะทำถนนกว้างขนาดนี้
ค่ะค่ะก็แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มขยายถนนนะคะอ่าให้มันเป็นสี่เลนนะคะ แล้วก็ยึดแนวเสาไฟนะคะตอนนี้เราก็จะเลี้ยวนะคะ
ถ้าไปนู่นจะเป็นพวงมาแข้ง อันนี้เราจะไปหาคำสมบูรณ์
อันนี้นู่นคือโพมะแข้งนะคะ นี่เป็นหาดคำสมบูรณ์ค่ะนะคะ เพราะว่าเราจะไปนะคะอ่าหาหาหาช่างเนาะนะคะอ่าเดี๋ยวไปถึงนะคะเราค่อยคุยกันอีกทีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาถึงบึงโขงหลงแล้วนะ FC นะคะ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปค่ะ